เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน ว่าพี่ไม่เคยหลอกบางอ่อน ให้ต้องมีน้ำตา ก็มีแต่น้องนี่แหละ ไม่เคยไว้ใจพี่เลย แต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ มีแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัญญาจากใจจะไม่ไปไหน แน่นอนเป็นคำว่าจากใจของคนที่รักบังอ่อนจะไม่โทษโทษโทษจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ ไว้เลย จะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่วันผมเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลและเป็นอย่างนี้สำหรับเธอคนนี้ก็ไม่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลานะครับผมกับหลวงพ่อพงษ์สำราญความชื่อเสียงเรียงนามนะครับคุณพ่อคุณแม่ชาวจังหวัดยะลาทั้งหมดนะครับ งานเพลงลูกทุ่งสันละกะยานะครับโดยชั้นเดียวทุกคุณผู้ชูรางวัลสมบัติเจริญนะครับบางงานอาจจะเคยฟังแล้วบางงานอาจจะไม่เคยฟังดีนะครับ มีแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัญญาจากใจจะไม่ไปไหน แน่นอนเป็นคำว่าจากใจของคนที่รักบังอ่อนจะไม่โทษโทษโทษจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ ไว้เลย จะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลและเป็นอย่างนี้สำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาจนแก่ ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรา มารักกัน เสียงดังๆสักทีพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรอยยิ้มและเสียงปรบมือนะครับครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ชาวจังหวัดยะลานะครับวันนี้มากันจังหูจังอันนะครับมาเลศรีวิชัยโชว์ครับสวัสดีไปยัง ทีมงานไลฟ์สดนะครับที่ชมไลฟ์สดกันอยู่นะครับวันนี้ความสุขความสนุกสนานบนเวทีศรีวิชัยโชว์นะครับมีอีกมากมายนะครับผมยังมีน้องชายอีกหนึ่งผานะครับกับน้องลูกดีวงสำราญครับทุกคนนะครับ
เคยพบลืมเรื่องราวความไปแล้วหรือเปล่า ที่มองเฝ้าที่คอยที่รู้ห่างกันสักเท่าไร อยากอยู่ใกล้ทำไมมันไว้วันก็มีแต่เราที่คิดไป ไกล จะอยู่ห่างจากเราแค่ไหนทำไมไม่เจียมตัว ก็เพราะเธอคือดอกฟ้า ส่วนตัวเรามีค่า วัน บังอาจจะหวังไม่มองดอกฟ้ามาเกิดมี เหมือนว่าที่เขาเรือบินตักหมดรอเท่าไรคงไม่ได้ยินสิ้นใจคงไป ไม่ถึงใจของเธอ หากความรักเกิดจากเงินทองเธอจะมองว่ารักกันไหม มีแต่ตัวกับหัวใจ มีสิทธิ์ไหมจะได้ใจของเธอ มีใจเลิศรู้ดูดีไม่ดูแพงแต่เล่นให้มันถึงใจก็แล้วกันเธอจะเล จะเทมันบัง มาเคียงข้างและกับคนที่ธรรมดาพูดออกมาเมื่อวันจะเป็นไปได้ไหมแค่เป็นที่หัวใจ คงรอต่อไป ไม่มีอะไรไปมัดใจดอกฟ้า ชื่อผลงานเพลงว่าดอกฟ้ามาวัดครับซิงเกิลจากน้องลูกดิวสำราญฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจแม่ๆศรีวิชัยโชว์ทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เพราะเธอคือดอกฟ้า ส่วนตัวเราไม่ค่ามา วัน บางอาจจะหวังไม่ต้องดอกฟ้ากันเอง เมื่อมาที่ห้องเรือบินตะโกนร้องเท่าไรคงไม่ได้ยินเสียงใจคงไป ไม่ถึงใจของเธอ หากความรักเกิดจากเงินทองเธอจะมองว่ารักกันไหม แต่ตัวกับหัวใจ ที่สุดท้ายจะได้ใจของเธอไม่ได้ รู้ดูดีไม่ดูแพงแต่เล่นของได้มันจริงใจก็แล้วกันเธอจะฮันเล จะเทมันกลับมา มาเคียงข้างกับคนที่ธรรมดาโอ้ดอกฟ้ามาวันจะเป็นไปได้ไหมรักกันที่หัวใจ คงรอต่อไป ไม่มีอะไรไม่วัดใจดอกฟ้า ขอบคุณพี่น้องชาวยะลาที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยผมนำบุกี้มุงสำราญนะครับขอบคุณโอกาสจากไปกระจายชีวิตชัยที่มาไหว้ลูกๆวงสำราญทุกคนนะครับ ช่วงนี้จะนำพาพี่น้องชาวยะลาที่น่ารัก